สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาแกะกล่องรีวิวคาร์ซีทกันนะครับ อันนี้เราซื้อคาร์ซีทยี่ห้อ Glowy Star มานะครับ รุ่น i-Orbitta นะครับ สำหรับเด็กแรกเกิดจนถึงอายุประมาณ 7 ขวบนะครับ ตัวนี้ก็จะได้มาตรฐานตัว R129 นะครับ ก็คือมีการทดสอบการชน ทั้งด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ด้านข้างเพิ่มมานะครับ จากเดิมมาตรฐาน R44 ที่ติดเฉพาะด้านหน้าด้านหลังนะครับ ข้างกล่องก็จะมีคำแนะนำต่างๆนะครับ อย่างเช่นก็คือไม่ติดตรงที่มีแอร์แบ็ก อายุ ไม่เกิน 15 เดือนก็ให้ติดแบบหันหน้าเข้าเบาะนะ ขนาดกล่องรุ่นนี้ น้ำหนัก 15 กิโล ตัวคาร์ซีทน้ำหนัก 13 กิโลนะครับ ไซส์ 69 คูณ 45 คูณ 57 ก็จะมีคำแนะนำต่างๆนะครับ ว่า อายุเท่าไหร่ ขนาดตัวเท่าไหร่ ติด หันหน้าหรือ หันออกไปข้างหน้าจากเบาะได้นะครับ ตัวนี้ก็ใช้ ISOFIX นะครับ ในการติดตั้ง เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันดูนะครับ เราสั่งช่วงวันที่ 9 เดือน 9 นะครับ ก็จะได้ของแถม เป็นผ้าอ้อมมาด้วยนะครับ 6 ชิ้นนะครับ ตัวนี้ก็ได้มาราคาหมื่นต้นๆนะครับ มีการจัดโปรโมชั่นตลอดเป็นราคาเป็นแปลงตลอดเพื่อนๆก็ลองไปตามดูได้นะครับในออนไลน์ หรือจะไปซื้อที่หน้าร้านก็ได้ครับ เราจะยกขึ้นมาใหม่นี้ แล้วก็มี แถม ผ้ารองเบาะกันรอยที่เบาะมาให้ด้วยนะครับ แกะออกมาก็จะหน้าตาอย่างนี้ แล้วก็มีแถมหน้ากาก กันฝุ่นมาให้ด้วย นอกจาก ผ้ารองกันเบาะเป็นรอยแล้วก็มีหน้ากากให้ด้วย 2 ชิ้น อันนี้เราสั่งรุ่นนี้จะมี2สีนะครับ ก็คือสี เป็นคาปูชิโน่นะครับ ก็คือสีนี้ คาปูชิโน่สีครับคล้ายกาแฟ แล้วก็สี Elite Black นะครับ ก็จะสีเข้มดำนะครับ แกะออกมาก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นสาย สำหรับชาร์จพวกไฟ แล้วก็อันนี้เป็นหลังคา ติดมา หลังคาก็จะนุ่มมากนะครับ นี่ หลังคามันก็จะได้ประมาณนี้ แค่นี้ก็ไม่ต่ำเท่าไหร่ อันนี้ จะเป็นรองคอ3ชั้นนะครับ 1 2 3นะครับ ตัวนี้ก็ทำมาจาก ผ้าที่เป็นออร์แกนิกนะครับ ก็ค่อนข้างนุ่มแล้วก็เป็น memory foam นะครับ แล้วก็ล็อก5จุดนะครับ 1 2 3 4 5 5 ทิศทาง มีคู่มือติดมาให้ด้วย ตรงนี้ก็จะมีขาค้ำด้านหน้าอยู่ข้างล่าง ก็จะยืดหดได้ ลองวาง ครับรุ่นนี้ก็จะมี ไฟสถานะ บอกด้วยว่าติดตั้งสำเร็จหรือเปล่ามีปุ่ม เปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่ม ไฟจะติดแล้วก็สถานะก็จะโชว์ตรงนี้ คือตอนนี้เรายังไม่ได้ติดตั้งก็จะโชว์ ถ้าจะให้ปลอดภัยก็คือต้องเขียวทุกดวงนะครับ เป็นสถานะของแต่ละตัว แล้วก็มีสายชาร์จให้ ไว้เสียบชาร์จในรถได้ ครับถ้าไม่ใช้ก็กดปิด เดี๋ยวเราจะมาติดตั้งคาร์ซีทกันนะครับ ก็คือเราต้องปู ผ้ารองกันรอยที่ทาง Glowy แถมมานะครับ ไปมันก็จะมีเชือกผูก แล้วก็มันจะมี ตัวรองขามันนะครับที่เอา ไว้จะได้ใส่ให้ตรงกับไอตัว ISOFIX นะครับแล้วก็ใส่ ตัวนี้เข้าไป ให้ตรงกับเหล็ก ISOFIX ครับเราติด เราเสียบจะได้เสียบง่ายนะครับ สองข้าง จะมีสองข้าง มันจะมีเหล็ก ISOFIX อยู่ แล้วก็เอานี้ ทั้งขาออกมาก่อนนะครับ แล้วเราก็ต้องดึงให้เห็นสีแดง สำคัญมากนะรุ่นนี้ต้องดึงให้เห็นสีแดง เสร็จแล้วเราก็มาวางตัวต่อ ปล่อยขาลง ครับง้างขามาแล้วเราก็เสียบเข้าไปในรู เสร็จแล้วเราก็ดัน นะครับเราจะไปให้สุด สังเกตมันจะขึ้นสีเขียว ก็คือติดตั้งเรียบร้อย แล้วก็ลองเปิด ปุ่มเช็คสถานะด้วยนะครับ จะมีไฟบอกนะครับว่าติดตั้งเรียบร้อย สีแดงก็คือยังไม่เรียบร้อยนะครับ ก็คือเรายังไม่เอาขาลง เราต้องเอาขาลงก่อนนะครับ บีบ นี่ครับพอเอาขาลงสุด ไฟมันก็จะขึ้น ถ้าอย่างนี้ก็คือยังไม่สุดนะครับ อย่างนี้ก็คือมันยังไม่ล็อก นะครับมันจะมีเสียงดังแก๊ก มันคือล็อกแล้วไฟจะขึ้น เขียวครบทุกอัน คือขาอันนี้มันจะต้องลงไปสุด นะครับมันจะต้องมีสีเขียว มันถึงจะล็อก ตรงนี้เน้นย้ำเลยนะครับ รุ่นนี้ ต้องดึงออกมาจนถึงเห็นสีแดง พอเช็ค status ครบแล้ว เราก็ จะลองหมุนมันดูนะครับ ตัวนี้ มันจะมี หมุนอยู่นี่นะครับปุ่ม จับหมุนได้ คือหมุนได้ มันจะมีด้านข้างไม่ได้ล็อกนะครับ หมุนต่อได้ ออกด้านหน้า นี่สำหรับทารก ครับ แต่หมุนต่อก็ต้อง เสียงเตือนอันนี้ก็คือมันไม่อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ ต้องอยู่ข้างหน้าหรือข้างหลังเท่านั้น อันนี้ถ้าเราเช็คเสร็จแล้วเราปิดได้นะครับ ตัวนี้มันจะปรับระดับ ปรับระดับตรงนี้นะครับข้างใต้ ก็คือปรับขึ้นลงได้ จะได้ประมาณ 5 ระดับนะครับ สั้นๆ 1 2 3 4 5 ครับแต่ เอนได้สุดประมาณนี้นะครับ นี่เบาะเป็น Memory Foam เข็มขัดตัวนี้นะครับ จะมีพลาสติก เป็นผ้า หุ้มให้นะครับ เราปลดเราก็กด ปรับสายเข็มขัดก็ใช้ตัวนี้นะครับ เราจะดึงเรามันจะมีปุ่มกดนะ แล้วก็กด แล้วก็ดึง ดึงขึ้นไหมนะ ดึงมาอย่างนี้นะครับ ดึงลง ถอยหน่อย คือกดปุ่มนี้ มันก็ดึง ถ้าเราล็อกน้องก็คือ วิธีใส่ก็คืออย่างนี้นะครับ ประกบกัน แล้วก็ใส่กลับ มันจะเป็นลักษณะเป็นแม่เหล็กนะครับ ดูดเข้าไป ลองประกบกัน กด ปึ๊บ อย่างนี้นะครับ มันก็ดึง ถ้าไม่แน่นเราก็ดึงสายนี้นะครับ ดึงเลย นะครับ ดึงจนกว่าจะแน่น ส่วนนี้ก็คือพับเก็บไว้ อันนี้ก็รูดมาปิดไว้ ป้องกันขูดกับผิวเด็ก นะครับ อันนี้ก็คือเรียบร้อย หมุนต่อ เป็นอันเสร็จ ทีนี้ก็คือหลังคาบังแดดนะครับ ก็ปิดลงมาแบบ ประมาณนี้ พับเก็บก็รวบ